แกงเอาถังนั้นมาอีกนะแกง นั่นถังนั้นกระสอบนั่นเด้ กระสอบวางหัน
จะไปเที่ยวใส่กันไหม
ไปงมหอยงมหอย
อ๋อคือถอดทางเพื่อ เดี๋ยวเราไปดูโชเฟอร์กันก่อน ดูความพร้อมของโชเฟอร์ก่อน <laughs> คิดว่าไงไปถึงไหม
น่าจะถึง
<laughs> อันนี้ทีมงาน
เอานี่เอาบันไดหัว
จุ๊บแจงเสื้อส้ม
ฮะ แก้วได้แล้ว จอดเอาน้ำแข็งบ้านนี่เป็น
ไปทางมันก็ออก
มันขายของไม่เอาหมูมัน
สิไปใช้กับผู้สิพาไป
ไปเรื่อย
มั่ว
ไปพ่นไปบอกทางมันไม่หูจัก
ๆไป
คอยจะไปหูจักทางป้า ไปดิ เขาบ่หูทาง
อืม
ขวาน้ำเมืองกูใส่นาฬิกาเท่วะ
อืม
นาฬิกาตลาด
ดูคุณนายไป เที่ยวนะ
คุณนายไปเที่ยวใส่นาฬิกาด้วยนะคะ เดี๋ยวไม่รู้เวลาค่ะ
อุปกรณ์ที่เตรียมไปนะ เนี่ย พอมีเครื่องปรุงอาหารนะเนาะ
ไม่มีค่ะ
นะมีเสียมน้อย
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปหาพวกใบไม้อะไรเป็นเครื่องปรุงแทนค่ะ
เนี่ยได้ผักขมาแล้ว
ไปขึ้นรถ
ไทยห้ามนั่งบ่อันตรายหมื้นี้ บ่รับประกันความปลอดภัยมั้ย
ว่า
ไป แจงมันอันนี้ให้ มันเดี๋ยวมาใส่กลาง
มันมีกระดิ่งมันมีอันนั้นอยู่นี่มันมีสายอยู่พี่
เออไปเอาสายขึ้นวะมึงวางซะก่อนคน
มัน
จอดปะ
ขอบ่ได้
อีพาจอดบ้านพอก้อน
ตัวนี้สายมั้ย
จอดบ้านพอก้อนเด้อเอาน้ำแข็งก่อน
ดูบรรยากาศข้างทาง
สมบูรณ์วัด ให้เขาบรรยากาศที่
คนร่วมทริป
หวานแล้วก็อื่นแล้วจะมันเป็นเรื่องที่สิไปของพวกนี้ ตัดนี่ก็ตัดแค่ตัดนี่
ไอ้สั่งไง
ก็ยังบอกว่ามึงเอา พอ ฮะ ค่ะ บอกอันนี้มันถ่ายวิดีโอคนจะพอกับบ่ได้พอมึงจังไปถ่ายอยู่พุ่นบ่ ว่าขับรถให้มันนิ่มๆหน่อยเด้
กูนั่งไม่ได้ว่ากูขี่หักไหน
นี่แหละพากูใส่ซาเล้งมาเลย ตอนลุมมาได้พวกถึงตาย รอยจะมาถึงเป้าไปอย่างกูยัง ก็ค่อยไปนะอย่าง ที่ธรรมดาตัวมัน เปิดไหนปวด เปิด พอเลยนะ
กูนั่งไม่ได้เลยขี่กูจะหักไหน
นี่ไข่ไงพอได้บวชแล้วสมบูรณ์ดอกแม่นพอเห็นต้นไฟปะไหนเห็นแตะพอตอนเล็กน้อย บ่เห็น บ่เห็นมีผู้ใหญ่จังเลย
ขี้กูจะหักใน ขอป้าหาเห็ดก้อนลัก
รัก คนเป็นว่า
ถ่ายวิดีโอมันมึง มันก็ไปถงเงินนี่นะไปเด่นใส่บุ
แกได้ไปปิ้นคนอยู่บนนี้อาผาเอเวอยู่ที่มันเยอะ ของอันกันอยู่บ้านอยู่ ขึ้นมา
หาเหรียญทงก่อนหาเหรียญทงก่อน
ขยันแล
ถ่ายวิดีโอเนาะ
ไป โอ้ยมึงกับฟังสิเด็ก อีหยัง
บ้านนะ
ฮะ
บอกมันพาไป
อีหยัง
บอกมันเจ้าพาไปแล้ว
ไปแล้วไปงานบวชอยู่ แล้วบอกให้ไปมันว่าแกมันอีหยังนั่น นี่ไผ เออข่อยบ่ฮู้จัก เกี่ยวหาไปเนี่ย ฮะ ว่าต้องเป็นต้องมีจักเปิดลำเกิดเอา มันขี้เป็นหรือว่าเป็นบุ
โอ้
ขี้เป็นอยู่
ถึงห้อนหม่องงมหอยแล้วป่ะนี่
ไปแบบร้อนเพราะน้ำหลายวัน
เออครับ
พอมันถึงเสีย นี่ก็ปลาโอ้เราแหมานำหาเลย ร้อน
เนี่ย
บ่ได้แหมานำ
อันนั้นข่อยว่าแล้ว
นั่นนั่น
ว่าต้องลืมนั่นลืมนี่หันไปเอามานำบ่เอาจักอัน
เนี่ยไม่ได้เหีย
แหทีมันก็ ช่วยเลยบัดนี้ รับต้นช่วยแล้ว
เว้าซื่อๆ
ความคิดเกิดขึ้นมาทันที
ไม่ได้ช่วยนี่วะ นี่เดี๋ยวลงเดี๋ยว
ท่านแจ้งไปเก็บดอกบัวเนี่ย แล้วท่านแจ้งมากัน
ไหน
นั่นน่ะ
บ่แม่นบัวหมู่หวานนั่นบัวแนวนี้เด้
บัวหน้าไหน
เดี๋ยวไปหอดสงสารจังจอด
บัวเขาเรียกใช่ไหจังบ่ มันจังบ่นั้น
แล้วนั่นก็ลงไปไถอีเพื่อนนั่น
น้องนี่ละ ไม่ได้บอก มันก็พอ พอมันยางสีแสหมด นี่มันปลา ลืมเอาแหค้อนเลย
อาศิวะวพอ ไข่ขันเขียว
หาแก หาหลอกรถ
อาศิวะวไข่ขันเขียวอะ
พูดน้ำยาบเห็นบ่น่ะ
ว่าคุณดาวความชูบาท จอนห้องนี้ความ
พูดเดี๋ยวเขางมมองรองแรงอยู่เออ เอาแหนี่เด้อพร
อาศิวะวไข่ขันเขียวอะ
พูดเขางม งมลงฟังไปเรื่อยเนาะ คือฮัดกาแฟ อะไรอยู่ว่า บ่ได้ไปจอดมุมก็หนา รถมันก็หนา ไปบุญมา ไปว่า ไปหาจอดหลายแนวเว้ยบอกไม่หาเรา
จะลงบักเซิงอย่างนั้น
ต้นล่างสุดยอดเลยล่ะนี่
ไปแล้วหอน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 ไปแล้ว
มางมหอยพี่น้อง คุณ วัดความลึกอยู่ เป็นไหนคุณท่านคือบ่
เยอะเยอะ
เยอะเส้นไหนนะเห็นมั้งเนาะ
มา
ได้ยักโตเหรอ มาได้ดีตัวนี้
มันจอดน้ำฟังอยู่บ่เย็นนี่
เออเนี่ยคอยจกเอาอยู่น้ำฟัง
เอ้ย เอาไปเห็นอย่างกินบังหอยแนวนี้
ผัดสิคะก็ผัดสิคะคุณพร
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อตัว
หน่อยหน่อย
นี่ลงน้ำบ่ทันพอ10 นาทีเลยนี่
หน่อยก็เอาเป็นบ่
เอานี่ล่ะทำนี่ล่ะ
มือปืน บรรยากาศเย็น
ไม่น้อยโคตรหรอก
ๆเด่นน้ำ เอา
มิ้น พลาดโอกาสเลยว่ามิ้น
หาเจ้าของร้อยมั้ง
เห็นเท่าไหร่จังได้อยู่ไหน
ได้นี่เดี๋ยวไหน
ไหนไหนดูดิที่มือ
เอาไปเก็บเป็นมวยใหญ่ยัง้
โอ
แต่ว่ามันงมยากนิดนึง เพราะว่าว่ายน้ำบ่เป็นบ่กล้าอันนั้นย่าน
ไกลเลย
โอ้ย ย่านตก มิ้นพลาดเลยมิ้นเลยไม่ได้ลงเลย นิดหน่อย ไม่เป็นไรนั่งให้กำลังใจมา
เอ็นนะแถวโค้งไปอีกที่ละไป มันไปโค้งรุมไป
ไปไปโดดน้ำ
ลงมาพอลงมา ไอ้เล่าหรือลง
เป็นไง เสร็จสิ้นภารกิจแล้ว
หนาว หนาวมาก
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ไม่ไหวเลย เพื่อนอยู่นาฬิกากัน
ไปกลับเราเสียเบิ่งผลงานกันดู
นี่นี่นี่
เบิ่งเบิ่งผลงาน
นี่นี่
เครื่องตาเอาไปสอบหนึ่ง โอ้สอบนี่หลายเติบเลย
เครื่องสอบ นี่มีแต่ตัวใหญ่ๆ
ต่อท้ายตัวละ
พี่บอก
เดี๋ยวแรงนี่เป็นกินมานี่
เอ้ยบอกหายสลี บอกหายไง
มือได้เหตุจะหอดบ้าน
ครับ ไปไปเดี๋ยวเสร็จนักกินเบิ้งแรง
ผัด ผัดคือบอกหอยไหล
เจอกัน